ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากคลิปนี้นะคะแอนก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนช่วงแดดร่มลมตกนะคะเวลาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศชายหาดวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคึกคักมากเลยนะคะหาดจอมเทียนเนาะมีผู้คนจากต่างจังหวัดนะคะมาเที่ยวช่วงวันหยุดยาวนะคะเยอะมากนะคะมองไปไกลๆนะคะก็มีการแบบเช่าสปีดโบ๊ทนะคะเล่นเนาะแล้วก็มีคนลงเล่นน้ำเยอะนะคะช่วงนี้ก็ร้านเต็นท์ผ้าใบต่างๆนะคะเขาก็จะเริ่ม หุบเต็นท์แล้วเนาะ เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะคะบางร้านก็สามารถถ้ามีไฟนะคะก็นั่งได้ถึง1 ทุ่ม2 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอซื้อไส้กรอกข้าวก่อน นี่นะคะ หลายๆคนคงเคยกินเนาะ เดี๋ยวพอซื้อเสร็จแล้วแอนก็จะพาเดินไปทางโน้นนะคะขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวแอนจะพาไปดูบรรยากาศวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่า คึกคักมาก เป็นบรรยากาศที่แบบว่าดีใจแทนพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้นะคะคือ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะคะก็ดีใจเนาะ ถ้าเป็นแบบอย่างนี้ได้ทุกวันนะคะ ก็จะรู้สึกดีนะคะ ที่มีคนมาเที่ยวแบบว่าเยอะๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือประมงนะคะตอนเช้าช่วงนี้นะคะก็จะมี ตลาดนะคะขายอาหารทะเลเนาะเป็นตลาดเล็กๆนะคะขายอาหารทะเลเนาะสดๆที่นำขึ้นมาจาก เรือประมงเลยนะคะถ้าเกิดใครแวะมานะคะอยากได้อาหารทะเลสดๆนะคะ ขึ้นมาจากเรือเลยก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะคะตั้งแต่ประมาณ6 โมง 7 โมง เช้านะคะ 6-7 โมงเช้าเนาะ ก็จะมีการเริ่มตั้งร้านแล้วนะคะ ตอนนี้แอนก็กำลังจะเดินขึ้นไปทางหาดจอมเทียนนะคะแอนเดินมาจาก ฝั่งหาดจอมเทียนของ ชัยพฤกษ์นะคะเดี๋ยวแอนจะเดินขึ้นไปทางโน้นนะคะ ไปทางวิวทะเล8เนาะแล้วก็ ทางโรงแรม ดีวารีนะคะที่แอนถ่ายคลิปไป คลิปที่แล้วนะที่ปิดตัวลงเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้สวยมากเลยนะแต่แอนจะ ไปหยุดถ่ายภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอเดินพ้นจากตรงไฟแดงไปก่อนนะคะ นี่ คนเยอะแยะนะคะ มีอยู่ทั้งชายหาดแล้วก็ข้างบนเนาะ มาเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวนะคะ นี่เราก็จะได้เห็นบรรยากาศทะเลชัดๆนะคะ หลังจากที่เขาหุบเต็นท์ลงแล้วนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเนาะ คือสวยงามมากนะคะ นี่ มีคนเล่นน้ำเนาะ ตลอดถนนจอมเทียนวันนี้นะคะ ก็มีคนที่แบบเต็มทั้งถนนนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าตรงช่วง พัทยานะคะ จะมีคน เยอะหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าจอมเทียนก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะคะ จากเมื่อก่อนที่ ถนนตรงนี้นะคะ ก็จะโล่งๆเนาะ นี่นะคะ ร้านค้าร้านเต็นท์นะคะ ก็เริ่มเก็บในบางส่วนนะคะ แล้วก็ หุบร่มลงนะคะ เพราะว่าแดดเบาแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะได้นั่งชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกแบบสวยๆกันนะคะ ก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ วันหยุดนะคะ วันจันทร์ก็คงจะกลับเข้ามา เงียบเหงาเหมือนเดิม แต่ก็อยากจะให้แบบคึกคักแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะตอนนี้ก็ ต่างชาติก็มาเที่ยว ไทยลำบากนะคะ ไทยก็ออกไปเที่ยว ต่างประเทศลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวมาแล้วกลับมาก็ต้องโดนกักตัวนะคะ เหมือนอย่างแอนเนาะ ตอนที่ไปนัดเจอแฟนนะคะ ที่ตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นเหตุจำเป็นเนาะ เราไปเที่ยวแค่1เดือน แต่ว่าเรากลับมาก็โดนกักตัวอีก14วันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ รอบนี้นะคะ กลับมาอยู่ จอมเทียนนะคะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพิ่งเห็น ครั้งแรกนะคะ ที่ ถนน จอมเทียนนะคะ คึกคัก หาดจอมเทียนนะคะ คนเยอะขนาดนี้เนาะ ก็ดีใจแทนชาวบ้านแถวนี้นะคะ ที่ เปิดกิจการเต็นท์เช่านะคะ เตียงผ้าใบเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ขายอาหารรถซาเล้งนะคะ ตามชายหาดเนาะ ก็ดีใจแทนนะคะ ทุกคนก็จะได้มีรายได้กันเนาะ หลายๆร้านนะคะ ก็มีการขึ้นป้ายนะคะ รับทั้งคนละครึ่งนะคะ เราชนะเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปสอบถามได้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางร้านขึ้นป้ายแต่ก็ไม่สามารถสแกนได้นะคะ เนื่องจากระบบล่มเนาะ ก็ลองไปถามให้เพื่อความแน่ใจก่อนเนาะ สำหรับใครที่อยากจะใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ คนเยอะนะคะ ปกติเวลาแอนเดิน ถ่ายคลิปอัดวิดีโอตรงตามริมถนน ชายหาดนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนเนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าคนพลุกพล่านดีนะคะ เยอะ เยอะดีเนาะเดี๋ยวขอเลี่ยงๆมาฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูบรรยากาศ ชายหาดตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เอาเรือพวกสปีดโบ๊ทนะคะ ขึ้นลงเนาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินต่อก่อน จะได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่รอชมอยู่ทางบ้านเนาะหรือว่าบางคนก็อยู่ต่างประเทศคิดถึงเมืองไทยนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก็พอได้ หายคิดถึงกันนะคะ นิดนึงก็ยังดีเนาะ ส่วนตัวแอนก็ อยากจะนำเสนอนะคะ พัทยาจอมเทียนในแง่มุมต่างๆนะคะที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะคะ เราก็ ต้องดูความสบายใจของเราเป็นหลักด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่างานอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดเราทำแบบฝืนๆนะคะ เราก็จะ ทำได้แค่แป๊บเดียวเนาะ ตอนนี้แอนเดินลงมาที่ถนนนะคะ เพราะว่า ช่วงถนน บนหาดจอมเทียนนะคะ คนนั่งเต็มนะคะ ก็ จะเกรงใจนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยแบบอยากจะเดินเข้าไปกวน เดี๋ยว ลองเดินเข้าไปดูแทรกตรงนี้ก่อน นี่นะคะ
เอาไม้แฮมน้ำลายเกิดไม้แฮมพร้อมเดี๋ยวพึ่งหอมันผีเปียกฟงเอาค่ะ
คนเยอะตลอดถนนเลยนะคะ วันนี้หาที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเอายานพาหนะส่วนตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่มันก็จะมี ในบางจุดบางที่นะคะ ที่เขามีบริการ รับฝากรถเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถใช้บริการตรงนั้นได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ อันนี้ขนาดมีโควิดนะคะ ถ้าเกิดไม่มีโควิดแอนคิดว่าก็คงจะ มีคนมาท่องเที่ยวเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปถึงตรงนั้นนะคะ ตรงพิซซ่าฮัทเนาะ พิซซ่าฮัท ไม่ใช่พิซซ่าฮัทสิ ตรงแอนกะว่าจะเดินคลิปนี้จนไปถึงพิซซ่าคอมพานีนะคะ อีกนิดนึงเนาะ
ปลาซาบะเผาต้มเครื่องปลาทับทิมเผาหมึกย่างหอยแครงเผาหอยแครงลวกหอยแมลงภู่อบหอมกุ้งเผากุ้งอบเกลือปูม้าเผาหรือนึ่ง กันสดสดร้อนๆหอมกรุ่นจากเตา
ดีใจนะคะ ที่แบบหลาย ๆ ครอบครัวเนาะพาลูกๆหลานๆนะคะ มาเที่ยวทะเลเนาะ ได้เห็นเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะคะ นี่นะคะ สองข้างทางก็มี พ่อค้าแม่ค้านะคะ มาขายเนาะ เดี๋ยวแอนจะขอเดินไปทางโน้นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปปิดคลิปฝั่งโน้นนะคะ ก็ เอาแค่ถึงตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ พอดีคนเยอะมากเลย ก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปกวนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถานอบรมคริสเตียนนะคะแบปติสเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชมเนาะอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้แอนกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวนะคะ การติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ